อาการปกตินะครับ ไม่ดื้อ ไม่ซน ไม่กระโชกโฮกฮาก ใช่ไหมใจแอน นิ่ง ครับ
จะทำไม่ได้หมาแข่งหรือไม่แข่งนะ
แข็งเหมือนกันเนี่ย
ว่าจะค่อยๆทำมันแม่ มันจะได้มีกิจกรรม
ขยันไม่หา
<laughs> ครับ ขอบคุณครับแม่
ตัวให้หลอดทุกวันทุกวัน
ตอนเย็นค่อยไปฉีดยา มา อ้าว ครับ
กามเบลเลอร์เลย ต้องใช้ให้ขึ้น นะ ใหญ่เลยเนี่ย โอ๊ย นะพี่เพิ่งให้มันนะ
อ่ะครับ
ขนมเหลือไหมนะพี่
อ่ะ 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 เบาหวานแดกไม่ได้นะ <laughs> รักษายากนะ <laughs> ค่ารักษาแพงด้วยหมาเนี่ย โอ้ อ้าวครับ
เอ้ย
โอ้ย
มันจะกินไหมล่ะ ไม่ได้ ขาเลย
อย่างนั้นนะ
ไม่ได้อะไรเลย
หมดแล้วนะ ยังไง คอย ไม่ คอย คอย เจแอนคอย ไม่ อ่ะ โอเค หมดแล้ว